คลิปนี้นะครับผมจะมาเล่น Residence Massacre ในโหมด PVP นะครับผมซึ่งในโหมดนี้นะครับเขาจะสุ่มให้เราเป็นคนหรือเป็นผีได้นะครับแล้วก็มาดูกันว่าผมจะถูกจับเป็นผีหรือเปล่านะครับแล้วมันจะสนุกแค่ไหนนะครับมาดูกันเลยคลิปนี้ รอบนี้เหมือนผมจะได้เป็นคนนะ ไม่เอาอยากเล่นเป็นผีอ่ะ ผีแม่งโคตรโกงอ่ะ คือแบบอุ๊ยมันมีไฟตรงนี้ล่ะคือแบบเห็นปุ๊บฆ่าปั๊บอะไรเงี้ยไม่ได้เหรอ เป็นคนนี่ไม่ค่อยสนุกเลยนะนี่เป็นเวลาเที่ยงคืน เราจะมาดูกันว่า น้องผี น้องผีของเราจะมาไม้ไหนนะครับผม โอ้นั่นไงไม้นี้ แตกไปแล้วหนึ่ง มันแตกหรือเปล่าอ๋อไม่แตกเขาเปิดไฟไล่ผีได้ คือนึกว่าเพื่อนแตกไปซะละ สุดยอดเลยเพื่อนทำดีมากเดี๋ยวเราเฝ้าชั้นหนึ่งให้
โอเค
หายห่วง อีก ห้าชั่วโมง ผมว่าผมน่าจะรอดแต่ว่าเราไม่รู้ pattern เลยนะ คือถ้าเล่นแบบโหมดธรรมดาแล้วก็ดู pattern นะว่าแบบมันจะมายังไง แต่ถ้าเป็น PVP เนี่ยไม่รู้เลย ก็เราก็ต้องฝากชั้นสองไว้กับเพื่อนเรานะ ทำให้มันดีๆล่ะเฮ้ย ไป ไปแล้ว โอ้ยไปยังวะ ไปแล้วแล้วก็เติมแก๊สตามสูตร ยังเล่นตามสูตรเดิมเราได้อยู่ ไปเลยวิตรงนี้มีแท็บสักสองที โอเคไป ผีทำอะไรเราไม่ได้ เพราะผีอ่อน <laughs> ไม่ต้องห่วงเรา เราเซียนแล้วอุ้ยใครถ่ายรูป ใครถ่ายรูปทำไม ปกติเล่นเราไม่เคยเซตกล้องเลยนะ ผมว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ แล้ว น้องผีมาทางนี้ไปซะไปซะ แหมเล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับผม MrGeminineXD สุดเทพคนนี้ เทพอะไรขนาดนี้ ไม่ว่าบอทกับคนก็สู้ได้หมดเป็นไง โคตรขิง ขิงมาทั้งไร่เลยนะเนี่ย เอ๊บนี่เป็นไงเปิดไฟด้วยไม่กลัวเปลืองเพราะที่ซ่อมอยู่กับเรายังไงล่ะ โอ้ย อืม เพื่อนโดนเหรอ เอาไม่โดนนี่หว่ามันเซ็ต เอ้ยเอ้ยมัน set trap มัน set trap แหม นึกว่าเพื่อนโดนซะแล้ว ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวเราไปเติมแก๊สให้นะ แก๊ส ครับ นี่นี่มัน set trap มัน set trap มันไม่ได้ทำเพื่อผมหรอก ใช่ไหมเพื่อนเรายังอยู่ดีมีสุข แต่ทำไมผมไม่มีโคล่าเลยวะ โคล่าไปไหน ไปแล้วเข้าบ้านแล้ว ไหนเอ่ย เออ เออ ฮึ ยาก ยากนิดนึง ผีมันสปอนแบบว่าตรงอื่นไม่ได้หรอ นอกจากหน้าต่าง ถ้ามาได้แค่หน้าต่างนี้ น่าจะง่าย <laughs> ง่ายกับคนมากๆเลยนะเนี่ย เขาคงอาจจะไม่ทำให้ผีมันโกงเกินไปใช่ไหมล่ะ โอ้ยมัน set trap อีกแล้วอะ ไอ้ trap นี่มันก็น่ารำคาญเหมือนกันนะ เรารู้ว่าเพื่อนเราโดน เราไม่อยากอยู่อย่างเหงาๆ อยู่อย่างเดียวดาย เดี๋ยวอีกสองชั่วโมงเท่านั้น สองชั่วโมง นั่นไปแล้วผี ผีไปแล้วเราก็จะสามารถเติมแก๊สได้ โอ้ย ตกใจเลย เฮ้ย นึกว่าใครมาตาย นึกว่าใครมาตายข้างหน้านี้ ผมเติมแก๊สหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งน่าจะพอแล้วนะ โอเค ผมว่าน่าจะรอดถึงเช้าแล้วแหละ เพื่อนขึ้นลงมาทำไมอ่ะ ขึ้นไป เราเฝ้าเองชั้นหนึ่งเนี่ย ไม่เชื่อใจเราเหรอ เว้ย ติดอะไร มันอยู่ข้างบนหรือเปล่าเพื่อน เพื่อนเปิดไฟนะเพื่อน เพื่อนไล่นะ ไม่ใช่ปล่อยมองหน้ามัน <laughs> ไม่มีแล้วอะไปแล้วมั้ง อุ๊ยตีห้า หกโมงสัก สักที หกโมงสักที โอ้ย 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 เข้ามาแล้ว เพื่อน ทำอะไรวะ มันมาแล้วผมวิ่งนะเอ้า วิ่งนะเอ้า <laughs> อยู่ไม่ไล่ อยู่ไม่ไล่ อยู่ไม่ไล่เร็ว อยู่ไม่ได้เร็ว เออ เปิด เปิด เปิดอยู่ข้างบน โคตรเกลียดอ่ะ มันอยู่ข้างบน มันอยู่ข้างบน
え
เอ๊ะเอ๊ะ
えええ
เอ๊ะ เอ๊ะ
え。
อ่า สุดยอด very good ได้สิบบาท คุ้มไหมเนี่ย ผีงงอะดิ คนหายไปทั้งบ้านเลย งงหลาย อุ๊ย อุ๊ย แล้วผมได้เป็นผี มาเลย รอเวลานี้มาเนิ่นนาน เป็นร่าง Spirit Form นะครับ เราไว เราล่องหนได้ แล้วก็ทะลุประตูได้ด้วย โอเค เก็บวิญญาณ รอบแมป สร้างกับดัก แล้วก็เข้าไปที่หน้าต่าง อ่า อ๋อ เราเป็นวิญญาณก่อนแล้วก่อนจะเป็น Anomaly นะครับ มา เราต้องเริ่มจากไอหมอนู่น ไอหมอนู่นมันทำอะไร ทำอะไรจ้าหนู เราสามารถทำอะไรได้บ้าง อ๋อเราตีได้แล้วเรามีเลือด เอาเอา โดนนะแบบนี้โดนนะ ไปไหน โดนนะแบบนี้เรียบร้อยไปหนึ่งเรียบร้อยไปหนึ่งไปไหนจ้าหนูไปไหนจ้าหนู โดนแน่ๆโดนแน่ๆเอา เรียบร้อย โอเคครับตอนนี้เรากลายเป็นร่างวิญญาณแล้ว เราสามารถ set trap ได้นะครับว่าเราจะตั้ง trap ไว้ตรงไหนใช่ไหมตรงนี้ได้ไหมอ่ะ อ่ามันคืออะไรวะเนี่ย <laughs> มันไว้ทำอะไรเนี่ยเอาไว้หลอกเหรอ ability on cooldown มี cooldown ด้วยอันนี้ เราต้องเก็บวิญญาณนะครับตาม map เพื่อจะทำให้เรา spawn ไวขึ้นเท่าที่อ่าน และเราสามารถเลือกหน้าต่างที่จะเกิดได้อ่าแบบนี้นี่เอง ว่าไงจ๊ะน้องหนู น้องหนูครับผมมาแล้วนะ หน้าต่างกำลังจะแตกแล้วนะ มีใครสนใจมาเปิดไฟตรงนี้ไหม ไม่มีก็ต้องโดนนะสิ อยู่ไหนกันเอ่ย อยู่ไหนกันเอ่ยอยู่ข้างนอกหรือเปล่าวะ แก๊สหมดนะเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ ฮัลโหล <laughs> เอาอะไรกันโอเคเราเราเราปล่อยเขาไปก่อนก็ได้ตอนเนี้ยเราไม่รีบรู้สึกว่าเราจะสบายสบายนะ มานี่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  มานี่ อยากตายหรือเปล่า เอา เอา ยังไม่ทันฆ่าเลยฆ่าไปตัวเดียวเองทำไมยอมแพ้กันง่ายจัง